หลังเนี่ยครับจัดเต็มมากๆเลยก็คือลงเสาเข็มไมโครไพล์รอบด้านทั้งหมดเลยนะครับที่กำลังยอดฮิตนะครับก็คืองานกั้นห้องขยายห้องออกมานะครับทีเนี้ยเพราะด้วยพื้นที่เยอะใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันก็จอดรถเพียงพออยู่แล้วสำหรับที่เราทำหลังคาหน้าบ้านใช่ไหมครับลูกค้าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะก่อขยายห้องตรงนี้ ก็ตรงเนี้ยครับจะเป็นงานก่อผนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นงานที่ลงเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ห้องนี้ห้องครัวแล้วก็ลานซักล้างฝั่งนู้นนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านมัณฑนาเลควัชรพลนะครับหน้างานนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมห้องครัวห้องอเนกประสงค์ห้องกินข้าวแล้วก็โซนซักล้างนะครับซึ่งหลังเนี้ยครับจัดเต็มมากๆเลยก็คือลงเสาเข็มไมโครไพล์รอบด้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็งานตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือที่กำลังยอดฮิตนะครับก็คืองานกั้นห้องขยายห้องออกมานะครับตรงนี้คือจะเป็นงานที่มีงานฐานรากของเดิมอยู่แล้วเราแค่ก่อผนังอะไรเงี้ยออกมาเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวหน้างานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับแต่ก่อนอื่นผมบอกเลยว่า EP เนี้ยผมจะแยกเป็น2 EP นะครับก็คือเรื่องของห้องด้านหน้านี้ที่ขยายออกมาแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ด้านข้างครับแล้วก็ห้องครัวห้องกินข้าวแล้วก็โซนซักล้างเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงภายในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกอีกทีนึงและที่สำคัญเลยนะครับเห็นข้างหลังผมนี่ไหมครับ หลังคาสวยๆแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ได้ทำ <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้ทำแต่ถ้าใครสนใจอยากทำแบบนี้ก็แคปรูปแล้วมาแจ้งกันในคอมเมนต์ก็ได้ผมทำได้หมดนะครับขอให้คุณแจ้งมาไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานข้างในก่อนอันดับแรกคืองานกั้นห้องหน้าบ้านนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปตามผมมาเลย ไป แล้วเราก็มาอยู่ตรงบริเวณส่วนแรกที่ได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมนะครับตรงนี้ครับผมบอกก่อนจริงๆอ่ะตรงนี้จะเป็นที่โล่งเลยนะครับเป็นที่เหมือนแบบว่า พื้นที่จอดรถใต้ชายคาครับทีเนี้ยเพราะด้วยพื้นที่เยอะใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันก็จอดรถเพียงพออยู่แล้วสำหรับที่เราทำหลังคาหน้าบ้านใช่ไหมครับลูกค้าเขาก็เลยตัดสินใจที่จะก่อขยายห้องตรงนี้ตรงนี้จะมีเสาตรงนี้ครับเป็นเสาเดิมของตัวบ้านใช่ไหมครับตรงยาวไปนิดนึง ครับส่วนใหญ่แล้วถ้าจะสังเกตนะครับที่เราก่อใหม่จะเป็นตัวผนังสีขาวครับก็คือบริเวณแนวนี้แล้วก็แนวด้านข้างนี่อาจจะดูไม่ออกกันใช่ไหมครับว่าก่อใหม่เพราะว่ารอยต่อใช่ไหมครับเนียนมากเก็บงานเป็นไงครับสุดยอดจริงๆบริษัทนี้ นะครับแล้วก็ งานต่อเติมห้องเนี่ยครับลูกค้าไม่ต้องลงเสาเข็มเลยเพราะว่ามันมีงานฐานรากของตัวบ้านที่เขาลงให้อยู่แล้วตรงนี้เราก็คือตั้งเสาแล้วก็ก่อผนังทำทับหลังเสาเอ็นอะไรตามปกติเลยนะครับแล้วก็ใส่หน้าต่าง1บาน2บานด้านข้างอะไรครับแล้วก็เก็บงานทาสีปูกระเบื้องอะไรปกติครับติดตั้ง พวกระบบไฟต่างๆแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านในอันนี้ผมบอกก่อนว่าไฟส่องสว่างด้านในครับมันจะมีรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆอีกข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ารายละเอียดข้างในมีอะไรบ้างไปครับจะได้เห็นภาพชัดๆเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ตรงนี้หลักๆเลยครับจุดประสงค์ก็คือเขาอยากทำให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับโดยที่ตรงนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเสาเข็มไม่ต้องลงเพราะว่ามีงานฐานรากหรือเสาเข็มของตัวบ้านที่โครงการทำมาให้อยู่แล้วนะครับทีนี้ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถใช่ไหมครับเอารถถอยเข้ามาจอดด้านในหรือว่าอะไรครับแต่ทีนี้โครงการเนี่ยเขาดีก็คือเขามีพื้นที่หน้าบ้านที่กว้างอยู่แล้วรถก็เลยจอดข้างนอกได้ตรงนี้เขาก็เลยทำให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นก็คือการกั้นห้องขยายเพื่อเพิ่มพื้นที่ปริมาณของตัวบ้านครับให้มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนะครับตรงนี้ครับเราก็มีแค่การปรับพื้นเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับก่อผนัง3ด้านก็คือจะมีด้านหน้านี้นะครับด้านข้างแล้วก็มุมฝั่งนี้นะครับคือตรงนี้หลักๆครับด้วยความที่เป็นผนังหน้าบ้านที่ติดกับโรงรถใช่ไหมครับบริเวณตรงนี้ครับจะมีเรื่องของ พวกตู้เก็บของครับอยู่ตรงนี้แต่ทีนี้เราก็รื้อออกแล้วก็ก่อปิดไปแล้วเป็นไงครับเนียนไหมครับ นะครับจ้างได้ครับถ้าอยากได้นะครับจ้างได้โอเคครับก็อย่างเงี้ยครับ อีกหลักๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของฝ้านะครับที่ผมอยากบอกก็คือปกติแล้วครับพวกที่มันเป็นพื้นที่จอดรถอยู่ที่ใต้ชายคาครับโครงการเขาจะมีพวกฝ้าอะไรเงี้ยมาให้อยู่แล้วถ้าสมมติว่ามีมาให้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เจาะเพิ่มเดินสายไฟดึงจากสายไฟเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีใช่ไหมครับเราก็สามารถขึ้นระดับฝ้าใหม่ได้แต่ทีนี้ต้องดูระดับหน้างานด้วยว่าฝ้าต้องต่ำหรือสูงอะไรประมาณไหนแล้วก็แล้วแต่หน้างานไปนะครับว่าระยะของพวกกรอบรอบหรือว่าอะไรเงี้ยที่เราจะขึ้นฝ้ามันอยู่ประมาณระดับไหน นะครับแล้วก็ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับด้วยความเป็นห้องนอนอะไรเงี้ยก็จะมีแค่พื้นปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยครับและอย่างหนึ่งครับที่จะช่วยเสริมให้ห้องนี้ดูสว่างแล้วก็ดูไม่อึมครึมหรือทึบไปนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าต่างสองด้านนี่ครับหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมกระจกสไลด์นะครับเฟรมจะมี2สีก็คือจะมีสีขาวหรือสีดำลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยนะครับตรงนี้เราบอกก่อนเลยว่าเรื่องของหน้าต่างหรือประตูลูกค้าสามารถแจ้งเราได้นะครับว่าอยากได้ขนาดเท่าไหร่หรือว่าอยากได้สไตล์ยังไงอยากมีลูกฟักกั้นไหมหรือว่าอะไรครับเพราะว่า ทางเราครับสั่งตัดหน้าต่างหรือสั่งตัดประตูใหม่สำหรับทุกหน้างานนะครับก็คือจะมีทีมช่างมาวัดตามขนาดเลยว่าหน้างานต้องการใช้หน้าต่างหรือประตูขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็นข้อดีที่เราไม่ต้องซื้อสำเร็จรูปนะครับเราสามารถแบบว่าคัสตอมได้เลยนะครับครับงานห้องด้านหน้าก็จะมีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมได้บอกไว้ต้นคลิปว่าจะแยกเป็น2ส่วนครับก็คือส่วนของห้องอเนกประสงค์ด้านข้างนู้นที่ติดกับห้องครัวกับห้องกินข้าวนะครับไปครับเพราะหลังนี้จัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าด้านข้างนั้นจะเป็นยังไงบ้างครับตามกันไป ครับเดี๋ยวยังไม่เข้าไปดูข้างในดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างก่อนว่าความเนียนในการก่อผนังเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยด้านข้างนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือจะเป็นผนังทั้งหมดเลยใช่ไหมครับที่ก่อปิดห้องตรงนี้อาจจะดูไม่ออกใช่ไหมครับว่าตรงไหนผนังเก่าผนังใหม่แต่ผมจะบอกให้ฟังก็คือผนังเก่าครับสังเกตเลยก็คือจะเป็นเส้นชักร่องตรงนี้ นะครับมันจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องว่างนะครับจนไปถึงเส้นชักร่องมุมนี้ ใช่ไหมครับ ถึงเส้นชักร่องมุมนี้เพราะฉะนั้นผนังที่เราก่อใหม่ก็คือจะมีบริเวณช่องนี้แหละครับที่เราก่อใหม่แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตรงนี้ มุมนี้เหมือนกัน ตรงนี้จริงๆอ่ะมันจะมีผนังหลักๆก่อผนังเล็กเล็กแค่นิดเดียวครับก็คือดูตามเส้นชักร่องจะเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับก่อผนังเก็บงานพวกตะแกรงกรงไก่หรือว่าเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นเก็บแนวรอยต่อ ถ้าเก็บงานดีมันก็จะเนียนเป็นเหมือนผนังเดียวกันแบบนี้แหละครับนะครับสำหรับใครที่กำลังจะกั้นห้องขยายห้องแล้วอยากได้ผนังเนียนๆแบบนี้ หรือว่าอยากได้งานแบบเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ แล้วเราก็มาอยู่ตรงบริเวณที่รับการว่าจ้างให้ต่อเติมห้องอเนกประสงค์นะครับ ตรงนี้หลักๆเลยลูกค้าจะใช้เป็นห้องกินข้าว แต่เดี๋ยวก่อนผมบอกก่อนว่าอันนี้คือผมลดเสียงเบาลงเพราะว่าลูกค้าเขากำลังทำงานอยู่ด้านในนะครับ ก็เลยลดเสียงเบาลงนิดนึงเพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้รบกวนเขาโทษทีครับเมื่อกี้ดีดแล้ว alert ไปหน่อย โอเคครับ ก็ตรงนี้ครับจะเป็นงานก่อผนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นงานที่ลงเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ห้องนี้ห้องครัวแล้วก็ลานซักล้างฝั่งนู้นนะครับ แต่หลักๆอ่ะจะรีวิวห้องนี้เป็นหลักๆก่อนนะครับ เพราะว่างานหลังเนี้ยคือรายละเอียดเยอะมากแน่นมาก ก็เลยคิดว่าจะแบ่งเป็น2 part นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจ แล้วก็เราได้เจาะลึกรายละเอียดและลง detail ได้ดีกว่านี้นะครับ ก็มาอยู่กันที่งานฐานรากของตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นงานฐานรากเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ I18 ก็คือลึกตั้งแต่ 18 ถึง 21 เมตร นะครับ แล้วแต่ว่าพื้นที่หน้างานนั้นจะมีความลึกระดับดินแข็งประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ปรับระดับพื้นขึ้นมา คือพื้นเดิมของตรงนี้จะเป็นพื้นประมาณเท่านี้ครับที่ผมยืนอยู่ แต่ว่าถูกยกสูงขึ้นมาให้ประมาณเท่านี้เพื่อที่จะให้ภายในห้องครับเท่ากับภายในตัวบ้านนะครับ ก็เลยต้องปรับสูงขึ้นขนาดนี้ ตรงนี้เราก็กั้นแบบอิฐบล็อกปรับพื้นเทพื้นขึ้นมาแล้วก็ก่อผนังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาไม่ได้ชีต PU ครับ ก็คือถ้าเป็นงานห้องอเนกประสงค์คร่าวๆอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็แนะนำเป็นแค่หลังคาไซส์ปกติมาตรฐานอะไรเงี้ยแหละครับ ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็เราก็จะมีรางน้ำสแตนเลสนะครับ ท้องรางกว้างประมาณ 20 เซนนะครับ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามีพื้นที่ที่สามารถเว้นผนังได้ไม่ได้ก่อเต็มใช่ไหมครับ รางน้ำคุณก็สามารถที่จะเอาไว้ด้านนอกนี้ได้ ข้อดีอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันจะไม่มีน้ำครับล้นในฝ้า นะครับ หลังนี้อาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเว้นกันเท่าไหร่ ตรงนี้เว้นระยะก่อผนังประมาณ 40 เซนนะครับ อันนี้จริงๆอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเราคุยกับเพื่อนบ้านหรือว่าอะไรครับ แต่ว่าถ้าใครที่สามารถพยายามทำชิดได้ใช่ไหมครับ ก็เว้นสัก 20 เซนก็ได้ครับ เพราะถ้าเว้น 20 เซนอ่ะก็จะเป็นระยะรางน้ำพอดีใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ห้องข้างในใหญ่ขึ้น แต่บางคนเขาก็กลัวแบบว่าถ้าเว้นน้อยปุ๊บ มีเศษใบไม้เศษอะไรเราทำความสะอาดไม่ได้อะไรเงี้ยครับ มันก็แล้วแต่ความต้องการอะไรครับ ถ้ามีพื้นที่ด้านข้างใหญ่ก็เว้นยาวๆก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูว่าเล็กหรือแคบขนาดไหน นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือเว้น 40 เซน ก็พอดีตัวผมพอดีครับ ก็ประมาณนี้ ครับ งานตรงนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับห้องอเนกประสงค์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวส่วนภายในเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวรอเข้าไปดูข้างในกัน ครับแล้วเราก็มาอยู่ในส่วนภายในห้องอเนกประสงค์ ตรงนี้ก็จะเป็นงานก่อห้องครับทั้งหมดเลยตามแนวยาวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะติดต่อกับ พื้นที่บริเวณห้องครัวด้วยนะครับ ซึ่งห้องครัวหลังนี้คือจัดเต็มรอบบ้านเลยนะครับ พื้นเห็นไหมครับที่ผมให้ดูข้างนอกอ่ะที่มันสูงๆอ่ะทีนี้พอเราปรับมาสูงปุ๊บเพื่อที่จะมาให้มันมาเท่ากับตัวบ้านตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะสามารถเดินแล้วใช้ส่วนต่อเติมกับภายในตัวบ้านได้เลยนะครับ นี่ครับก็ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นห้องอเนกประสงค์ครับหลักๆเลยก็จะมีเรื่องของพื้นก่อผนังฝ้าหลังคาใช่ไหมครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆภายในก็สามารถแจ้งเราได้ อย่างเช่น อยากมีเรื่องของไฟแยกเปิดปิดแยกอย่างนี้ก็ได้ หรือจะมีอย่างตรงเนี้ยจะเป็นกล้องวงจรปิดก็มีได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของปลั๊กไฟอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับบอกแจ้งได้หมดเลย ห้องอเนกประสงค์หลักๆก็จะมีเท่านี้ครับรายละเอียด ส่วนที่สังเกตหลักๆนะครับที่เราชอบกันหรือว่ามองและสวยนะครับก็คือเป็นเรื่องของงานปูกระเบื้องพื้น กระเบื้องพื้นตรงนี้ผมบอกเลยว่าจะมีให้เลือกทั้ง2แบบนะครับว่าจะเป็น 40 x 40 หรือ 60 x 60 นะครับที่กำลังจะเป็นขนาดที่กำลังพอดีอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถแจ้งเราได้ อย่างลูกค้าหลังเนี้ยก็คือเลือกให้กระเบื้องตรงนี้ตัดกับลายห้องครัวเพื่อที่จะให้แบบว่าให้แบ่งโซนหรือแยกส่วนก็ได้นะครับแต่หลังเนี้ยลูกค้าเขาไม่ได้รับเรื่องของประตูกั้นนะครับเพราะว่าเขาอยากให้เป็นห้องโล่งต่อกันไปเลยอะไรครับแต่ถ้าอนาคตคุณอยากให้มันเป็น ห้องกั้นส่วนกันระหว่างห้องครัวกับห้องอเนกประสงค์นี้ครับตรงนี้คุณก็สามารถทำแนวเสาแล้วก็ติดตั้งประตูได้เลยนะครับก็ตรงนี้มันก็สามารถรับกันได้อยู่แล้วนะครับแล้วแต่อนาคตว่าคุณจะวางแผนไว้ยังไงบ้างนะครับ ครับก็งานก็จะมีประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะครับว่างานต่อเติมที่ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ครับลูกค้าก็รับเป็นช่องแสงฝ้านิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ตอนวันมีแสงสามารถส่องผ่านมาได้ตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบหรือว่าลูกค้าจะเลือกรับอะไรยังไงก็ได้แจ้งเราได้ก็ติดตั้งให้ได้ไม่มีปัญหา ส่วนเวลาคุณติดตั้งพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับเราเก็บงานที่สวยๆใช่ไหมครับก็จะใช้เป็นไม้มอบแบบนี้ครับตีปิดรอบด้านมันก็จะแบบว่าเก็บงานรอยต่อหรือรอยตัดของตัวมุมที่เรากรีดใส่ช่องแสงนะครับก็จะสวยกว่าอันนี้ก็อยากแนะนำไว้ถ้าใครกำลังทำอยู่หรือว่าจะมีอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับเป็นแบบว่ากรอบสำเร็จนี่ครับก็มาติดตั้งได้นะครับ ส่วนเรื่องไฟส่องสว่างครับก็แนะนำเลยครับไฟของเราครับจะใช้ประมาณผมจำไม่ได้ว่า9หรือ12 วัตต์นะครับซึ่ง ดวงหนึ่งเนี่ยจะมีรัศมีที่ใช้งานได้อยู่ประมาณสัก2เมตร ระยะห่างกันประมาณ2เมตรนะครับก็แนะนำให้ติดเป็น2เมตรต่อดวง2เมตรต่อดวงเลยก็โอเคเลยครับ โอเคก็เป็นงานฝ้าไล่มาเลยครับตรงนี้คือเป็นผนังเดิมของตัวบ้านหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งด้านข้างทั้งหมดแล้วเราก็ ทำใหม่ทั้งหมดนะครับเรื่องของงานห้องอเนกประสงค์ นะครับตรงนี้จะเป็นของเดิมหมดเลยตรงนี้ก็เลือกรับเป็นหน้าต่างบานหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ลมครับสามารถเปิดและถ่ายเทได้ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับลมก็วิ่งเข้ามาทางนี้ครับแล้วก็ทะลุออกหลังบ้านเดี๋ยวผมให้ตากล้องพาวนไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับหน้าต่างอะไรนะครับอันนี้ก็ผนังก่อใหม่ทั้งหมดเลย ยาวมาใช่ไหมครับแล้วก็มีติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ผมบอกแล้วก็มีพัดลมผนังใช่ไหมติดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีหน้าต่างบานนี้ที่จะคอยรับการโฟของระหว่างลมที่เข้าทางเข้าหน้าบ้านกับลมออกหลังบ้านนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเคยบอกว่าเป็นปลั๊กเพิ่มติดอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ครับผมบอกเลยนะว่ามีให้เลือก2 option ในเรื่องของการติดปลั๊กที่อยู่ติดกับพัดลมผนังอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็น เราเสียบปลั๊กตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถกดเปิดปิดสวิตช์ไฟได้ให้แบบว่าเวลาเราใช้พัดลมก็กดเปิดสวิตช์แล้วปิดอะไรเงี้ยมันก็จะปิดอัตโนมัติหรือว่าอะไรเงี้ยครับหรือถ้าใครชอบสายแบบนี้ก็ดึงก็ได้มีปัญหาได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ว่าคุณอยากให้เราทำยังไงให้นะครับก็แจ้งเข้ามาได้ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปอธิบายเรื่องของห้องครัวและโซนซักล้างด้านข้างนะครับแต่ว่าขออนุญาตแยกออกไปเป็น EP อีก EP หนึ่งนะครับเพราะว่ารายละเอียดน่าจะเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมแล้วเราก็มาอยู่ในบริเวณที่ได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมห้องครัวและโซนซักล้างนะครับเหตุผลนะครับที่อย่างที่ผมบอกครับที่เราให้เมตร20ครับพวกเมตร20เนี่ยมันจะรองรับพวกซิงค์ล้างจานเกือบทุกขนาดที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับเราจะติดตั้งก็ต่อเมื่อทางโครงการนะครับไม่ได้มีตัวบ่อดักไขมันใต้ดินมาให้นะครับสมมติถ้าเราต่อท่อนำทิ้งของซิงค์ล้างจานลงพวกบ่อพักไปเลยใช่ไหมครับอนาคตก็จะมีเรื่องของการตันหรือว่าเรื่องของเวลาคุณปูกระเบื้องผนังใช่ไหมครับมันจะมีเรื่องของความหนาของปูนที่ใช้ปูใช่ไหมครับความหนากระเบื้องอีกทีนี้มันก็จะมีระยะผนังครับที่เหลื่อมหรือว่าเหลื่อมกันนิดนึงนะครับทำให้มีเรื่องของอากาศที่อาจจะแบบถ่ายเทได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าติดตัวนี้ไว้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ นี่ข้ามไปผมแนะนำฝั่งนี้ก่อนนี่ครับตากล้องส่องเข้าไปนี้เลยตรงนี้ครับเมื่อก่อนจะเป็นห้องครัวเก่าของตัวบ้านนะครับซึ่งลูกค้าก็ให้เรารื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็เก็บงานทาสีปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุอยู่อะเว้น10แบบอาจจะดูแบบว่าลึกไปหน่อยหรือว่าอะไรเนี่ยครับ หรือว่าถ้าคุณเว้นแบบน้อยไปอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ทันได้สังเกตอย่างเงี้ยครับเราแบบเดินเพลินๆหรือว่าอะไรเงี้ยครับไม่ทันได้สังเกตมันอาจจะแบบว่าสะดุดเกิดการสะดุดอะไรอย่างงี้ได้นะครับเรื่องของระดับพื้นผมก็อยากแนะนำนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นแผ่นใสไฟเบอร์กลาสแผ่นหนึ่ง เนี่ยครับเป็นตอนกลางวันครับ ตอนนี้ประมาณสักบ่าย 2นะครับ มีแผ่นเดียวก็เห็นว่าเพียงพอแล้วมันก็ สว่างแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ชอบก็ใส่อีกแผ่นหนึ่งก็ได้แต่ผมแนะนำก็ถ้าสรุปหน้าบ้านอีกทีนะครับเรื่องของการขยายหรือกั้นห้องหน้าบ้านนะครับงานห้อง อเนกประสงค์ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็งานห้องครัวที่ติดกับห้องกินข้าวแล้วก็งานของโซนซักล้างบริเวณตรงนี้นะครับว่าเรามีความเป็นมายังไงแล้วความต้องการลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปกัน โก้